หลังจากที่เราได้ไปทำ challenge กันก็จัดไปให้ครบ6 เส้นมีความรู้สึกยังไง
ใช่ เลยก็มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นประหยัดน้ำมัน
มัน
ช่วงนี้น้ำมันแพง
ใช่น้ำมัน
เหมือน
ด้วย
แพง
แล้วก็ทำให้หนูอุ่นใจมากขึ้น
อุ่นใจ
อุ่นใจ
เมื่อมี GT
ใช่
คือช่วงนี้ฝนตกเป็นยังไงบ้างคะ
ที่เคยใช้มาใช่มันไม่ค่อยรีดน้ำก็คือน้ำมันจะไปข้างหน้าพี่ของพี่คือน้ำมันออกข้าง
คืออ๋อ
มีปัญหาอะไรไหมในการใช้งาน
ค่ะ ปัญหาของ GT ยังไม่เจอนะคะ
บางคนบอกจ้างมาหรือเปล่ามา
อุ้ย
กระจ้างนั่นแหละ
เอาล่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเบิร์ด GT แล้วน้อง
ชูคุไม่ใช่ ชูครีม
ชูครีม วันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัท Good Thai Retreading นะครับวันนี้จะพาน้องชูครีมมาเปิดประสบการณ์วงการรถบรรทุก
เฮ้ยพี่พูดตรงนะหนูอยากมามาก
วันนี้เรามีสาวดัมซิ่งมา
จริงปะมาอยู่ตรงนี้
ทำไมดูตกใจ มีสาวดัมซิ่งคนสวยคนเด่นคนดังเมืองราชบุรี
เหมือนไม่รู้ เฮ้ยปกติแล้วลาลีเนี่ยเขาก็จะมีโอ่ง
ถูกต้องโอ่งก็จะเป็นน้องคนนี้แหละเราเชิญน้องเข้ามาเลยดีกว่า
อาร์ต ได้ครับเรามาเชิญพับกบ
เฮ้ย
พับกบ
น้องแพรวดัมซิ่งเมืองโอ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยังสวยเหมือนเดิมเลยนี่ใส่หมวก GT มาด้วย
เขาเพิ่งให้ใส่ตรงหน้าประตูนี่แหละ
โอ้โห
เอ้ย
ถึงบอกความจริงสิเป็นยังไงบ้างเรามาเท้าความกันก่อนดีกว่าเราเคยไปทำ
ค่ะ
challenge กันเนาะ
ค่ะ
กับการขับรถบรรทุกที่ใส่ยางรถบรรทุก GT แล้วเราก็ไปเจอกันที่งาน Truck Fest ด้วย
ขับรถหัวลากด้วย
เป็นไง
ก็งี้เลยพี่กลัวนะ
อย่างนี้ ดีนะนิ้วโป้ง
ไม่ถึง
กลัวนะ
นิ้วโป้ง
ถ้าเป็นนิ้วอื่นนี่
ไม่เคยขับไงก็ปกติหนูจะขับแต่รถบรรทุก6ล้อยังไม่เคยขับบนลากก็ได้ไปขับงานนั้นงานแรกเลยแล้วก็ยาง
โดนสั่งคัด
GT ด้วย
เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยหลายๆเรื่องกันไม่ได้เจอกันสักพักแล้วเนาะ
ได้ค่ะ คิดถึงหนูดิ
คิดถึงมึงที่สุดแหละธรรมดา
แต่ว่า ถ้ามายืนคุยอย่างนี้มันก็แบบเมื่อย
นะ
ใช่
อันนั่งดีกว่ามา
นั่งมา
นั่งเลย
ไม่ใช่
เรามานั่งคุยกันโอเค
ได้ค่ะโอเค
หลังจากที่เราได้ไปทำ challenge กันน้องแพรรู้สึกประทับใจในยาง GT พี่ก็เลยจัดยาง GT ให้รถเราเป็น6ล้อก็จัดไปให้ครบ6 ล้อเลยใช่ไหม6 เส้น
เส้นเลย ใช่ค่ะ
หลังจากที่เปลี่ยนไปวันนั้นก็ประมาณสัก2เดือนกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาถามน้องแพรว่ามีความรู้สึกยังไงที่เราได้เปลี่ยนไปแล้วนะมาบอก FC รถบรรทุกทั้งหลายหรือชาว GT ให้ฟังหน่อยว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
เลยก็มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นเรื่องลื่นหรือว่าการไถล
ลื่นนี่คือลื่นลื่นไปเลย
ลื่นบนถนน
ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ดิ
<laughs> ลื่นบนถนนเวลาฝนตกหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่เคยเจอแบบ
ไม่ลื่น
อ๋อ
คือ
ขนาดฝนตกเยอะๆนะคะ
ยึดเกาะถนนได้ดี
ไม่แถภาษาหนูก็คือไม่แถแหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
เออ
เคยใช้ยางยี่ห้ออื่นแล้วแล้วก็เปลี่ยนมาใช้
ค่ะ
GT เนี่ยความแตกต่างรู้สึกกันยังไงคะ
ความรู้สึกแรกเลยนะคะประหยัดน้ำมัน
จริงปะ
จริงอันนี้เรื่องจริง
มัน
ช่วงนี้น้ำมันแพง
ใช่น้ำมัน
เหมือน
ด้วย
แพง
มันเบาเนาะเวลาใส่แล้วแบบมันเบา
รู้สึกสัมผัสได้รู้สึกถึงความนุ่มนวล
อืม
3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างที่เราเอาไปใช้แล้วเนี่ยงานเราเยอะไหมเราวิ่งงานทุกวันไหม
วิ่งงานทุกวันพี่เอา
สภาพยางตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปัจจัยหลักเลยนะพี่ยางอ่ะมันเป็นแบบปัจจัยหลักเลยที่แบบเราขับอ่ะเรามันยังไงมันต้องปลอดภัยที่หนึ่งอยู่แล้วคือยาง
ครับ
อืม
แล้วอันเนี้ยคือแบบทำให้มั่นใจกว่าเดิมอีกพี่
เคยเจอปัญหากับยาง GT ไหมมีปัญหาอะไรไหมในการใช้งาน
ค่ะ ปัญหาของ GT ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอเลยตั้งแต่ขับมา2
เฮ้ย
เดือนเกือบ3 เดือนแล้ว
บางคนบอกจ้างมาหรือเปล่าบ้า
อุ้ย
กระจ้างนั่นแหละ
เอาละ
อุ้ย
ผู้ใช้งานจริง
อันนี้ยังไม่เคยเจอนะคะ
จุดเด่นข้อดีของยางรถบรรทุก GT ที่เราอยากจะบอกต่อคนที่ดูเราอยู่วันเนี้ย
เด่นๆเลยนะพี่ยางเขานิ่มอะสัมผัสนิ่มอะ
การบังคับเลี้ยวการควบคุมรถดีมากขึ้นจากยางตัวเดิมที่ใช้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นึงนะคะคือช่วงนี้ฝนตก
รู้สึก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
จากที่เราสังเกตกันเองนะคะก็คือที่เคยใช้
ค่ะไม่ค่อยรีดน้ำออก
มาใช่มันไม่ค่อยรีดน้ำก็คือน้ำมันจะไปข้างหน้าพี่
อืม
คือออก
ของพี่คือน้ำมันออกข้างน้ำมันออกข้าง
อืมเอาแล้วเวลามันตกหลุมอะพี่
ตกหลุมก็นิ่มยังไม่เจอปัญหาละกัน
ทำไมถึงต้องใช้ยาง GT ลองบอกต่อนะครับ
การใช้งานน่าจะตรงกับรถบรรทุกอะตรงที่ว่าไม่ลื่นไถลประหยัด
อืม
ไม่ลื่นถลายหนึ่งและ
น้ำมัน ใช่ ไม่ลื่นไถลประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
การใช้งานน่าจะนานอยู่นะพี่จาก
คุ้มค่าใช่ไหมคะ
คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยราคาที่มันอยู่ในราคาปานกลาง
มันได้มากใช่
อืม
แต่คุณภาพมันเกิน
ใช่
ราคาไปแล้ว
แล้วก็ทำให้หนูอุ่นใจมากขึ้น
อุ่นใจ
อุ่นใจ
เมื่อมี GT
เออสุดยอด
จากที่เราฟังไปแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องแพรวเนี่ยเราต้องประทับใจในยาง GT มากๆเลย
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแพรวดัมซิ่งมากเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
โอ้ยยังไม่อยากให้ไปเลยอะอยากคุยกันสักประมาณ10 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปคุยกันสองคนนะ <laughs> ไปก่อนขอบคุณน้องแพรวมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ยางรถบรรทุก GT นะครับสำหรับใครที่สนใจยางรถบรรทุก GT นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายยางรถบรรทุก GT ทั่วประเทศไทยนะครับหรือไม่รู้ว่าร้านยางอยู่ตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับ GT ถ่ายยางรถบรรทุกนะคร
เอัอหรือว่าขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ
บ
นี่
EP หน้าเราก็ยังมีอีกหนึ่งสาว
เฮ้ย
เอวบางร่างน้อยเป็นสาวดัมซิ่งเหมือนกันแต่อยู่คนละจังหวัด
อันนี้อยู่ราชบุรี
ราชบุรี
คนนั้นจะอยู่ไปทางแม่กลองแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องแพรด้วยนะครับ
แม่กลอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เราไปพบกันต่อ EP หน้านะครับ ไป น้องช้างไปด้วย
จากของเก่าคืออาจจะมีแข็งกระด้างบ้างกระเด้งกระเด้งแต่อันนี้คือรู้สึกว่ามันนิ่ม
เปลี่ยนโชคมา
ยาง
เอายาง
เปลี่ยนยาง
หนูเบรกระยะกระชั้นชิดแล้วมันอยู่ระยะแค่นี้อยู่
ได้ระยะเบรกที่สั้นลงไม่ลื่นยึดเกาะถนน
ถือว่ามันดีกว่าที่เคยใช้คือบางคนก็แบบว่าเอ้ยมันดีจริงอย่างนี้เหรอแต่อยากให้ลองมาใช้ดูด้วยตัวเอง
ฝากน้องเขาแล้วแหละ ของแรง เอ้ยต้องปิดรายการแล้วอะ